เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งหนุ่มที่ตอนนี้งานรุมสุดๆไปเลยล่ะค่ะ ออกมาสัมภาษณ์ทีไรก็ทำเอา FC แฟนคลับฟินกันไม่ไหวทุกทีเลยนะคะสำหรับพระเอกดาวรุ่งจากละครดวงใจเทวพรหมเก้านพเก้านั่นเองค่ะ ล่าสุด 13 กันยายนเก้าได้เดินทางมาร่วมงานฉลองใหญ่ครบรอบ 45 ปี ของห้างโรบินสันกับแคมเปญโรบินสัน 45 Anniversary ฉลองใหญ่เซอร์ไพรส์เยอะ แจกหนักเต็มรวมกว่า 18 ล้านบาท ซึ่งงานนี้ช่วงสัมภาษณ์สื่อเก้าก็โดนถามถึงความสัมพันธ์นอกจอกับนางเอกคู่จิ้น อย่างพีพีปุญญ์ปรีดี ซึ่งคำตอบของเก้าก็เรียวยิ่งกว่าเรียวอีกค่ะ ทำเอาคนฟังต้องยิ้มตามไม่หุบกันแน่ๆ เมื่อเก้าตอบว่าน้องพีพีนี่แหละค่ะสเปคของเขา บอกได้คำเดียวเลยนะคะ ว่างานนี้มีคนพูดไปก็เขินไปอย่างแน่นอนค่ะ
มันตรงสเปคของกันและกันตลอดเลย
ครับ
ค่ะ
ก็จริงแล้วก็อย่างที่ผมเคยสัมภาษณ์หลาย ๆ ครั้งว่า ผมเป็นคนที่ชอบผู้หญิงขยันอะไรแบบนี้เป็นผู้หญิงน่ารักแบบคิดบวกมีพลังแบบมีพลังบวกอะไรอย่างเงี้ยก็แบบว่า น้องก็เป็นหนึ่งคนในนั้นที่แบบว่าค่อนข้างแบบมีนิสัยที่ผมชอบเยอะมากๆใช่
ชอบเยอะมากๆชอบเยอะมากๆ
หมายถึงว่ามันตรง ถือว่าตรงสเปคครับ
เวลาตอบคำถามมันไม่มีความ เขินไหมก้าว
เขินครับ
เดี๋ยว
หลายอย่างมากเลยก็ เอาทั้งเค้กมาให้
แต่เค้กถูกใจไหมคะเค้ก
แล้วก็
เอาเค้กมาให้เดี๋ยวก่อนเล่าก่อนมีเค้กมาให้
รูป กุ้งย่างครับ
มีเค้กมาให้แล้วมีอะไรอีกก้าว
แล้วก็มีถ่ายรูปเค้กวันเกิดให้อะไร อวยพรวันเกิดให้
มีของขวัญอย่างอื่นอีกไหมนอกจากเค้ก
บอกไม่ได้ฮะ
เฮ้ยแหวนเวิร์นอะไรมีไหม
อะไรนะฮะ
แหวนเวิร์นอะไรพวกนี้มีไหม
ไม่มีฮะไม่มี
แต่ก็มีของขวัญอย่างอื่นให้ด้วย
มีครับมี
ช่วย